บล็อกได้ครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ร้อย
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel มาพบกันอีกครั้ง วันนี้จะพามาพบกับเดียร์จรัสพร บรรดาศักดิ์ หนึ่งอาวุธเด็ดของทีมชาติไทย ในรายการ volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เดียร์จรัสพร บรรดาศักดิ์ก็เป็นคนหนึ่งที่ติด สิบสี่ คนนะครับ น้องเดียก็จะเล่นในตำแหน่งบอลเร็ว สวมเสื้อเบอร์เก้าของทีมชาติไทย สำหรับวันแรกนะครับ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามของประเทศตุรกีนะครับ ไทยก็เจอกับอิตาลีนะครับ แชมป์เก่า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงนะครับ ส่วนอิตาลีกับไทยนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ไทยก็แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยก็แพ้อิตาลีไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาไทยก็แพ้อิตาลีไป ศูนย์ต่อสาม นะครับ อันนี้ก็คือภูมิหลังของการเล่นระหว่างไทยกับอิตาลี ก็มาชมมาเชียร์กันในวันที่ สามสิบ พฤษภาว่าไทย จะ ชนะหรือแพ้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทีมชาติไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับน้องเดียจรัสพรบรรดาศักดิ์ให้มากขึ้นนะครับ เดียจรัสพรเกิดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขณะนี้ก็อายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ส่วนการ กระโดดตบนะครับ สามร้อยสิบ เซนติเมตร กระโดดบล็อก สามร้อยเก้า เซนติเมตร การศึกษาในระดับมัธยม เรียนที่โรงเรียนสุนารีวิทยานะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา เดียจรัสพรก็เป็นผู้หนึ่งที่ทำให้ทีมของโรงเรียนสุนารีวิทยานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้แชมป์การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสอง และ สามสิบสาม นะครับ สำหรับการเล่น volleyball อาชีพของเดียจรัสพรนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สังกัดทีมนครราชสีมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ สังกัดทีมสโมสรบางกอกกลาส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สังกัดสโมสรนครราชสีมา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดวีซี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เล่นให้กับลีกของญี่ปุ่น สังกัดทีมเดนโซแอลีบี ส่วนผลงานของน้องเดียที่ร่วมกับทีมชาติมีดังนี้ครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นตัวแทน volleyball หญิงทีมชาติไทยเข้าแข่งขันรายการเอเชียนคัพ สองพันสิบสี่ ที่เซินเจิ้นประเทศจีน วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้าแข่งขันรายการ volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบสี่ ที่เวโรนาประเทศอิตาลี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าร่วมแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมแข่งขัน volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะสนามที่สองที่ฟิลิปปินส์เธอทำคะแนนได้ถึง ยี่สิบเก้า คะแนนกับ เจ็ด บล็อก สำหรับปีนี้เดียจรัสพรจะทำคะแนนได้เหมือนกับปีที่แล้วหรือไม่ ท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านก็อย่าลืมเชียร์และให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พรแน่ๆโอ้โหแต่ว่า ล้น จรัสพรอยู่ข้างหน้าก็จัดการไม่เหลือครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับจรัสพร
ใช่ครับทางฟิลิปปินส์ครับ รับบอลเสิร์ฟไม่ดีเองนะครับเลยทำให้ลูกล้นข้ามมาและจรัสพรสวนจังหวะแรกเลยครับ ดาบแรก